Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
5 สัญญาณบ่งบอกว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนผ้าเบรก ผ้าเบรกถือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับในการสร้างแรงเสียดทานเมื่อต้องหยุดรถ แน่นอนว่าเมื่อมีการใช้งานไปเรื่อยๆ ผ้าเบรกก็ย่อมต้องมีการเสื่อมสภาพไปด้วย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าผ้าเบรกกำลังจะหมด ลองมาดูวิธีสังเกตกันดีกว่าครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
1. ผ้าเบรกหนาน้อยกว่า 4 มิลลิเมตร เมื่อคุณส่งรถเข้าอู่เพื่อซ่อมหรือเช็คสภาพรถ สามารถให้ทางอู่ตรวจเช็คผ้าเบรกให้ได้เลย โดยปกติผ้าเบรกมีความหนาประมาณ 10 มิลลิเมตร และจะมีอายุการใช้งานอยู่ราวๆ 60,000 ถึง 80,000 กิโลเมตร แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผ้าเบรกของคุณอาจจะมีอายุการใช้งานที่น้อยกว่านั้น หรืออาจจะไม่ถึง 50,000 กิโลเมตรเลยก็เป็นได้นะครับ เนื่องจากวิธีการใช้งานที่อาจมีการเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลาหรือบ่อยครั้ง จึงอาจทำให้มีการสึกรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อผ้าเบรกมีความหนาประมาณ 4-5 มิลลิเมตร ก็สามารถทำการเปลี่ยนได้เลย เพราะหากไม่เปลี่ยนอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อจานเบรกได้ครับ 2. ต้องยกเบรกมือสูงกว่าปกติ เมื่อต้องเข้าเกียร์จอดหรือ P และทำการดึงเบรกมือ แล้วรู้สึกว่าเบรกมือหลวมจนต้องยกเบรกมือสูงกว่าปกติ นั่นก็แปลว่าผ้าเบรกของคุณกำลังเริ่มบางลงมาแล้ว สามารถนำรถเข้าเช็คเพื่อเปลี่ยนผ้าเบรกได้เลยครับ 3. มีเสียงขณะเหยียบเบรก อาการนี้นะครับสามารถสังเกตได้เองในขณะที่คุณกำลังขับรถ ลองสังเกตว่ารถยนต์ของคุณเมื่อเหยียบเบรกมีเสียงผิดปกติขึ้นหรือไม่ เช่น เบรกแล้วมีเสียงดัง หรือเบรกแล้วได้ยินเสียงของโลหะกระทบกัน เสียงนั้นอาจเกิดขึ้นเมื่อผ้าเบรกเสื่อมหรือผ้าเบรกหมด จนทำให้จานเบรกและเบรกคาลิเปอร์เสียดสีกัน ซึ่งจะทำให้ระบบเบรกเกิดความเสียหาย และอาจมีค่าซ่อมที่เพิ่มเติมขึ้นอีกด้วยนะครับ 4. สัญญาณเตือนที่หน้าปัด ในรถยนต์หลายรุ่นนะครับ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆ มักจะมีระบบเตือนเป็นสัญลักษณ์สีแดงรูปตัว P ในวงกลม หรือสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจในวงกลม มักจะขึ้นเตือนเมื่อยกเบรกมือค้างไว้ แต่ถ้าหากเอาลงแล้วสัญลักษณ์ยังไม่หายไป แสดงว่าอาจมีปัญหากับตัวระบบเบรก เช่น ผ้าเบรกเสื่อม หรือน้ำมันเบรกพร่องลง ซึ่งสามารถให้ช่างเช็คเพื่อแก้ไขได้เลยครับ 5. พบความผิดปกติของผ้าเบรก อาจมีการสังเกตพบเห็นสิ่งผิดปกติ เช่น มีคราบน้ำมันหรือจาระบีมากกว่าปกติ พบรอยร้าวบนก้ามเบรก หรือดิสเบรก หรือในบางครั้งนะครับ อาจได้กลิ่นไหม้เมื่อเหยียบเบรก ซึ่งหากไม่ได้เปลี่ยนอย่างรวดเร็วแล้ว นอกจากจะไม่ปลอดภัยในการขับขี่ ยังจะสร้างความเสียหายให้แก่รถของคุณมากยิ่งขึ้นครับ สรุปเลยนะครับ ระบบเบรกและผ้าเบรกเป็นสิ่งสำคัญส่วนหนึ่งของรถยนต์ ไม่ควรมองข้ามที่จะตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ ถ้าหากตรวจเจอสิ่งผิดปกติหรือผ้าเบรกเริ่มบางลงแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนได้ในทันทีเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานรถยนต์ของคุณครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ